สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้องจ๋า ออกมาหาน้องเหนือ เด็กน้อยหาก็มาแต่โรงเรียน ย่างพี่น้องเอ้ย พู้น เถียงนากับบ่อนเฮาไปเก็บเห็ดกับบ่าวดาวพู้นแหละ เมื่อยบ่นะเฮ้ย <laughs> จนได้เซาเมื่อย เด็กน้อย ป.1 ป.2 พู้น ข้ามห้องไป อ้าว ตึกตึกตึก ไปไสกันเบิดแล้วนี่นะ ปุ้ย อ้าว บักหำนอนอยู่เทิงพี้
แม่น มานอนอยู่เทิงแล้ว
พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าอยู่ชั้นลุ่มพี่น้อง ป๊าด เฉพาะหากะซักผ้าเตี้ยนะ
ผ้าลาย
ผ้าลาย ผ้าเก่าผ้าเน่า ผ้าเก่าผ้าเน่า แบ้เขาก็เป็นตาซังแท้บ่นะสู
ปลูกยังไว้ก็บ่ยัง
โอ้ เบิ่งสิแคปไปให้เจ้าของมันเบิ่งก่อน
ก็ไผ่ข่อยน่ะตายเบิด ไปปลูกใหม่นะ มันกิน มันถ้ามันแบ้มันกินก็ยังอยู่
อะยังก็บ่ได้ยังพี่น้องเอ้ย แบ้นะมันขวางนะ นั่นน่ะ
มันต้นน่ะปลูกไว้บ่ได้หลาย กำลังงาม แบบว่ากองกินเบิด
ก็เอ้ย มันชื่อหยังก่อน อีสีแดงๆ นี่นะ
ดีโด
ดีโด โอ้ย เอ็งมานอนนำโต 10 มื้อ โตยังบ่จื่อเองบ่เฮ้ย โดโด ดีโด เนาะ บักหำนอนบ่
นอน
จะมีเวียกอะไรเด็กน้อยเนาะ กินแล้วก็นอน ส่วนพ่อน่ะตากผ้าห่มเน่า โอ้ บ่ได้ใส่เสื้อลายงามบ่อันนั้นมื้อนี้นะ
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวหำ เอ้ย ลมถัง
บอกจะนอนนอก คืนมืดแล้วก็เขานอนใน โดย มันบิดคิงเอง พลิกโตเองได้เลยนะ
มันเก่งเฮ้ย <laughs> อยากตีมันเด้ ผู้ ผู้ ย่างมาแล้วพลิกโตหาแม่
พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกได้แล้ว
ไปได้นะฮะ เมื่อคืนไห้อยู่บ่ แงกอยู่บ่ ตื่น
ไห้อยู่ ตื่นบ่นอนบ่จัก
เออ ใครนอนยาเทศยังนอนบ่หลับ เปลี่ยนที่นอน
ไปนอนอยู่พุ่นนะบ่
เออ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มยังพลิกไปพลิกมาแล้วเริ่มมาเล่นโทรศัพท์อีก ได้ยินเสียงอันตู้เทปเพิ่นใส่ถึงถึงอยู่
โอ้ ว่าเนาะ เฮาก็ได้ยินเลย หลับปุ๋ยเลย
หลับปุ๋ยเลยป้าลุงเอ้ย บักแสบ
ตื่นแต่ตี 1 ฮอดตี 3
มาตื่นนะ ตื่นมาเล่น
จักเล่นจักอีนะ ลังอยากไห้อยากนอนแน่
อุ้มแน่ ปงนำ มันบ่ไห้ก็ปงมันไว้ นอนสั่นหัวเข่าบ่นั่นน่ะ
นะ
สงสัยบ่วะ ผ้าซื่อ
สั่นหัวเข่า
โอ้ย มามื้อนี้หมอได้เสื้อใหม่ ลมถังดากหมอ
เอ้ย แม่นมมาแล้วลูกเอ้ย
บักหำ เหนือเอ้ย บักหำนอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนน่ะนะ หำ
นอนหลับอยู่บ่
ว่าสิขอข้าวปุ้นมาให้กินมื้อนี้ เขาเจ้าว่าบ่ได้เฮ็ดโรงทานซะ เปลี่ยนกะทันหันว่าซั่น เลยอด อีแม่ซอนก็แล่นใต้แล่นเหนือ ขึ้นไปส่งซอง ร่วมทำบุญนำเพิ่นก็ 120 บาท ข้าวหนึ่งกระสอบ ข้าวเปลือก แล้วก็มาดามก็ 50 พัน ต่อยอดมัน มันมีซองนำพี่น้องเอ้ย ซองบุญบ้านกับอีแม่ซอนเฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่ เพิ่นก็มาแผ่เฮา เหลือแต่ไปโมบุญ ไปโมกองบุญบาดเนี่ย รอให้เจ๊ดำบักไก่น้อยมันตื่นก่อน มื้อนี้เงินบุญตั้งแต่ เห็นแม่ย่าน้องเหนือเพิ่นกำลังอันหิ้วจังหันลง ทางประมาณ 8 โมงเลย ลงใส่ลงเพลนำ
ลงเพลนนำ
ลงเพล
ยังกะโฮมกันเนาะ
ยังกะโฮมกัน เพราะว่าเขาเจ้าสิย่อตอนเพลเทื่อเดียว ย่อแขกนะ แขกมาบุญนะ
แม่น ย่อตอนเพลนะ
มาหาม เหนือน้อย โอ้ย ไปได้อันแขนมันยังเป็นผื่นอยู่บ่
ยังเป็นอยู่
มื้อนี้อย่าลืมเอามะขามมาต้มเด้อ พูน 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 เอ๊ะ
นิดหนึ่งจนเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ โห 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 ยกตีนยกมือ โห
แห้งแค่ไหนนิดหน่อย
โห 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 หาม เหนือเอ้ย เมื่อคืนมึงหามนอนหลับอยู่บ่ ย่าเทียนนอนบ่หลับพี้ โอ้ ว่าเป็นอะไรเด้ บักเหนือนี่ว่าโทรมาถามว่านอนแต่ 2 ทุ่ม
นอนแล้ว ดูผู้บิดนี่
บิด ถ้ามันฮ้อนก็ลงมาทางลุ่มพี้แหละ มีอยู่สามขั้นเถียงกันนะ อันนี้ขั้นแรก
ขั้นสอง ขั้นสาม
มีสามชั้นเด้อพี่น้อง เถียงนาน้องเหนือเฮาก็ได้ กินข้าวกับเช้าก็ยังซะมื้อนี้นะ
แกงปลาข่อ แกงปลาช่อนใส่ผัก
แกงซดน้ำเอา เพราะมันมีน้ำนมอะ มันดูดมันก็บ่ออกบ่
โอ้ย มื้อเช้ ซักแฮงๆ เขา
เออ
เพิ่นเข้าเต้าติ นมปั๊มบ่ทัน เธอก็ดูดอยู่ เธอก็จูดจูดจูด หลายเทื่อดูดเธอไห้บาดนี้
มันบ่ออก
มันบ่ออก
มันเป็นหยังเนาะ
แต่ว่ามันดูดแฮงอยู่เลย แต่ว่ามันบ่ไหล มันบ่ไหล บ่ทันใจมัน
มองก็ไห้ติ
มันไห้ซักแล้วเว้ย
เอาเข้าเต้าแล้วมันดูด มันนมบ่ออกทัน มันก็ไห้ เด็กน้อย แบบว่าถ้านมหลาย รับนมทันก็ไห้ มันบ่ดูด มันบ่ออกก็สิได้ มีแต่ส่งมันกินนั่นแหละ
ส่งปั๊มนั่นแหละ
คันปั๊มน่ะออกบ่นมน่ะ
ออก ได้อันมื้อคืน มื้อคืนปั๊มจนเต็มขวด
ปาโธ่ หากดูดน่ะดูดบ่ออก บักหำ
ปั๊มสองข้างจนเต็ม
ถ่ายจักเทื่อแล้วมื้อนี้บักหำนะ
สองสามนี่เด้
เมื่อวานนี้สิมาจักเทื่อ
แต่กลางคืนน่ะบ่ได้ถ่ายเลย เมื่อคืน
<laughs> กลางคืนบ่ถ่าย
แลงแล้วก็แล้วเลย ไปทุ่มหนึ่งอะนะ แล้วก็ฮอดมื้อเช้าจน
ย่าเทลงไปนอนอยู่ฮ้าน ยุงจะมาย่อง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  บ่ได้กางมุ้งเนาะ นอนอยู่กลางทุ่งยังมียุงเนาะวะ มานอนในเถียงนาน้องเหนือ นั่นคือเพิ่นมายุงมาเห่าใส่ มาฮ้องใส่หูเฮาวะ
ยุงมีบ่
ไดน้ำคือไดตืดๆ ตืดๆ นั่นแหละนะ
มันน่ะนะ ว่าสิหาคนมาแปลง มันหัวมันผิวอะนะ
เออ ของย่าคือกันมันผิว น้ำมันก็ย่อยจะสะ บัดนี้ช่างอินยังบ่ว่าง ตอนนี้ช่างก็พอช่าง อ๋อ
ต้องอ้อย
ให้ช่างอินที่มาเบิ่งให้ มันว่างค่ะ
บอกไว้มื้อใดระว่าง
ของเฮาผัดอัน บ่ได้ลงดอก มันหักผิวน้ำมันไหล มันจะว่าขาไผ่นำ มันผิวนี่บ่จัก
พ่อน้องหลีไปเฮ็ดงานอยู่บ่มื้อ
พ่อน้องเดชไป พ่อน้องเดชก็นะ บ่ไปจังได๋ อยากได้เงินเนาะ เธอก็ไปแต่เช้าเติบอยู่นะมื้อนี้ ป๊าดโธ่ บักหำน่ะย่าง ผู้ยังบ่ฮอดไสมันนักเรียนนะ เซาเมื่อย เมื่อมันเมื่อย ข้ามห้วยไปเลย ข้ามฮ่องมันเอาไปหาเห็ดพู้นเด้อ เถียงนา
บ่อนเคยได้เห็ด
บ่อนเคยได้เห็ดหลายๆ เนี่ยพี่น้อง คลิปเก่าๆ นั่น
ได้หลายดีเนาะ ว่าหั่นน่ะ เก็บเต็มกระต่า
จนเมื่อย หาเห็ด
เมื่อย เมื่อย เมื่อยไปเลยนะ สิมาเพราะว่าได้ เราเห็น
ก็คิดว่า อันช่วงนั้นแม่ใหญ่มั่งเพิ่นป่วย เฮาคิดว่าแม่ใหญ่มั่งเสีย หลานโทรหา มาละสาว ว่าซั่น ไปแล้วจะบ่ฮู้จักบ่อนเก็บ มีแต่ย่างเลาะเบิ่งก่อน ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องที่เห็นเห็ดปวกหลายปานนั้นน่ะ มันหลายอีหลี
ตกหล่อนอยู่บ่ เต็มกระต่า
บางครั้งก็ ตอนนั้นท้องบางเดือนนี่มีแต่หาเห็ดเนาะ มานเด้
มาน
พ่อกับแม่มันมานเห็ดพี่น้อง นำลูกนั่นแหละ ลูกให้โชค
ไปเห็นตลอด
หาเห็ดก็ไปเป็นเห็ด หาหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้นะเขาตอนนั้น
ได้หลาย
เอ้ย เสื้อเพิ่น เสื้อป้าลุงบ่นะ
เสื้อแม่ซื้อให้ จริงมีหลายโตอยู่ ใส่
มันเป็นตาซัง เสื้อลาย โอ้ย
เอาผ้ามันนี่
ไปเอาละของนะ
ยัง พ่อยังบ่ทันได้
ว้าว พ่อก็ได้ สะโครกเคลื่อนที่ เออ โห เสียงใดเพิ่น
เพื่อสิแล้ว พอเห็นอยู่นะ
เพื่อสิแล้วแล้วผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พ่อลูกอ่อน
ใช่ ผ้าอ้อมลาย
ผ้าอ้อม ผ้าอ้อม ผ้าห่ม กับข้าวกับน้ำ หัวหมุน เพื่อสิใหญ่ผู้หนึ่งลูกนะพี่น้องเอ้ย เบิดแฮงเฮาไปหลายเติบแหละ เลี้ยงลูกนะ เอาเหื่อเทแฮง ใหญ่มากกับจักคูณบ่คูณ จักค้ำบ่ค้ำ แล้วแต่บุญวาสนาได้ เลี้ยงได้แต่โตลูกก็ได้ คันค้ำคูณก็แล้วไป คันค้ำบ่คูณก็แล้วแต่ดวงวาสนาเฮา ชะตาลายมือแหล้ว แนวเลียวบ่เห็นดอก
ตอนนั้นยังคิด ยังเว้ากันเนี่ย บอกครอบครัว พ่อลูกเจ็ดลูกแปด เลี้ยงลูกอยู่หัวเรายังเลี้ยงได้วะ เฮาผู้เดียวนี่ โอ้ยวะ ยอมแล้ว บ่ ลูกเราจังเลี้ยงง่าย ไปจักบางคน
จักเลย ลูกเจ็ดลูกแปดผัด
หัวอยู่ทั่วไหลกัน
คือว่ามีกินบ่มีกินเขาก็อยู่ได้เนาะ
อุ้ยอุ้ยขึ้นทั่ว
ผีซอยเลี้ยงแต่ว่า บัดเฮาทุ่มเททุกอย่างลูก บัดเขาผัดไปธรรมชาติ
บ้านเนาะ
หาม โอ้ย เป็นตาซังเสื้อเฮาแล้วเฮานี่ ใบมะขามเราเอามาไว้แล้วบ่ ไว้ต้มให้ลูกนะ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยามก็เบิ่ง เงินน่ะ เสื้ออันนี้ เสื้อแบบใส่แพมเพิร์สนะบ่ได้นะ โอ้ย โอ้ เป็นตาซังเด้ โอ้ บิดไปบิดมาอย่างนี้แหละ
โอ้
บิด บิด บิดคิงค่ะ บ่มื่นตา มันเป็นอะไรเด้ มานอนเถียงนาคืนแรกนี่มันสิหลับอยู่บ่เด้ ว่าพ่อกับแม่เนี่ย เอ้า
บิดไปทางนี้ด้วย
เฮานอนอยู่โรงพยาบาลนี่ เฮานอนโรงพยาบาลได้ 4 มื้อแล้วนะ
แม่น
บัดนี้ย่างมานอนอยู่เถียงนานั่นก็ 10 มื้อ 10 คืน เท่ากับ 14 คืน แม่น้องเทนบ่ได้นอนอันเฮือน บ่ได้นอนเฮือนซ้ำนะพี่น้อง ก็ตั้งแต่มาแต่ไทยนี่
ไปนอนเฮือนจักมื้อ
ได้นอนเฮือนเทื่อเดียว มื้อมาแต่ไทย เออ มื้อวันที่ 24 แล้วนอนอยู่ ที่ 25 แล้วก็ลงมานอนเผาเหล็กเผาอยู่ฮ้านเลย วันที่ 1 กับน้องนาไปคลอดลูกก็ไปนอนโรงหมอ หลังจากวันที่ 1 มานี่ก็ <laughs> โอ้ย โพดโพ พุ้นแหละ ถ้านอนเทื่อเดียวมื้ออันแล้วฮ้านแล้วเฮือนพุ้นแหละ
นอนกับไผกับคืน
กับมาดาม
สองคนนะ
หมาก็มาเห่าเยืองโคมหา คันบ่มาลงมานอนเฝ้าบ่อนเหล็กนี่เนาะ ย่านเขาลักไป เฮาเบิ่งบ่เห็นเด้ท่านผู้ชมเอ้ย บ่รู้มันบิดมาข้างนี้อีกแหละ
เสียนเองมัน
เสียนไปเสียนมาอยู่ หาม
เบิ่งขวมง่ายได้สิ แฮงสินอนบ่ได้อยู่บ่อนเก่า
มึงรู้แก้มข้างหนึ่งจนโยดแล้วบ่นั่นน่ะ
แก้มโยดอะ
โอ้ย หาม บักหาม เหนือ เหนือ <laughs> หาม เว้านำย่าเท็นอยู่กะเฮ้ย
ขึ้นมาหา
โอ้ย ซี้น 250 จะซื้อส่ำใดเนาะย่าก็ได้ ถ้ากินบุญบ้านนาโมงพู้นแหละ โอ้ย ตอนเที่ยงตอนบ่ายๆ ก็จะขึ้นไปบุญอีก มาฮอดนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า